แล้วถ้าสมมติเราสลบหมดนี่คือเสียของเลย
สลบหมดคือจบครับเหมือนสลบหมดคือจบแต่ถ้าเกิดว่ายังสลบไม่หมดเราสามารถปั๊มเพื่อนขึ้นมาต่อเรื่อยๆเลยแล้วก็ไม่มี
ไม่ถึงพี่แบบว่าสลบหมดแล้วแบบว่าเขาถ้าเกิดเขาไม่ชุบเงี้ยคือเขาต้องชุบเราปะหรือปล่อย
เหมือนจะต้องชุบเพื่อปล่อยเรากลับคืนไปครับ
อ๋อโอเคโอเค
ผมจะลองดูอะพี่
มีสี่คนแล้วครับ
ลูก้าเราอ่ะสองคน
standby ไว้พี่เอาคนไปชุบสักสองคนนอกวงไหมเผื่อเขาไม่ชุบครับ
ค่อนข้างชัวร์ว่าเหมือนเขาจะชุบนะครับเพราะว่าอย่างเมื่อกี้ของไฟไฟที่แพ้เหมือนเขาก็จะปล่อยให้กลับไปดูแลตัวเองครับเขามีพิมพ์อยู่ ผมคิดว่าเขาชุบ
ลูก้า
ใช่พี่
The last hope
แค่เมื่อกี้ถ้าเกิดไฟเสียหมดมันก็แปลว่ามันก็ไม่มีคนชุบอะหรือไม่เป็นอย่างนี้ก็ได้ครับถ้าสมมติว่าในกรณีที่ ผมอาจจะให้คนอื่นอะไป standby ไว้รอชุบข้างนอกก็ได้ครับเผื่อว่าเฮ้ยมันจบแล้วอะไรเงี้ยสลบหมดแล้วอะไรเงี้ย
ประมาณ50พี่
50
ผมรอข้อมูลชัวร์ๆจากแสงเหนือก่อนครับ
แค่นั้นแหละ
มี60น่าจะพออยู่น่าจะพออยู่
การเลือกนี่อย่ากดดันนะครับใครไม่ได้ก็รอบหน้าก็อาจจะมี
เราเล่นแบบ
อย่าคิดเยอะนะครับ
น่าจะปลอดภัยสุด
ครับตอนนี้มีสี่ ผมขอคนที่คิดว่าตัวเองทรัพยากรพร้อมยกมือเลยครับ ตรงนี้มีใครมีอาวุธหนักไปอีกไหมครับถามหน่อย ไม่มีเนาะถ้ามีแค่เท่านี้เนาะงั้น ยกมือไว้หน่อยยกมือไว้เลยครับยกมือไว้เลยใครคิดว่าตัวเองพร้อมแบบทรัพยากรพร้อมอะพร้อมใช้พร้อมอะไรอะ
อาวุธหนักเลยครับ อาวุธหนักเลยนะครับ
อาวุธหนักเอา
ตรงนี้มีใครมีอาวุธหนักไหมครับในค่ายเรามีไหมมีอีกไหมอาวุธหนัก
อาวุธหนักมันมีคุณชุนอีกคนหนึ่งครับเขามีลูกซอง
ไหมครับ
อยู่ไหมอยู่ไหม
ไม่เห็นลุงชุนแล้วครับ
ไม่อยู่
ไม่น่าอยู่
ไม่อยู่
ไม่แน่ใจครับแต่ว่าผมเห็นเขามีลูกซองอยู่
เหมยยากมากเลยเหมยสื่อสารไม่ได้
ที่เหลือน่าจะอันนี้ข้อมูลชัวร์จากแสงเหนือนะครับถ้าเวลาไม่หมดระบบมันจะชุบให้ auto เหมือนกับว่าแสงเหนือจะชุบให้ auto ครับแต่ถ้าเวลาหมดต้องชุบกันเองครับ นะครับว่าต้องมีคนไป standby รอเวลาก่อนเวลาจะหมดด้วยเพื่อเหมือนไปแบบรอช่วยครับ
กลุ่มที่ standby ก็ไปรอ375ครับรอช่วยสัก
ใช่ใช่ใช่รอใกล้ๆก็ได้ครับรอใกล้ๆแต่อย่าเข้ามายิงนะครับอย่าเข้ามายิงเด็ดขาดนะเดี๋ยวมีปัญหา งั้นรบกวนยกมืออีกรอบครับ
คนมากครับคนที่ยกมือแยกกลุ่มเลยครับแยกกลุ่มไปจับกลุ่มกันเองเลย
หมู่แยกกลุ่มมาฝั่ง
แยกกลุ่มแยกกลุ่มเลยแยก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 เลย
ขอดูทรัพยากร
ขอคนที่อาวุธหนักเลยนะครับแยกไปเลยครับ
ไม่มีแล้วพี่
แล้วสรุปลุงชุนอาวุธหนักไม่อยู่
เหมย
พี่จะเล่นไหม
ไม่แน่ใจไม่น่าอยู่มั้งครับ
ไม่หนูไม่มีปืนหนัก
ไม่อยู่ครับไม่เห็นแล้ว
ใช่ครับมีรอบหน้านะครับอย่าเพิ่งกดดันมีเวลาอีก
ไปยืนก่อนเผื่อมีทรัพยากรเยอะ
โอเคครับงั้นผมเอาเนี่ยครับ1 2 3 4 5 6 6คนนี้มาหมดเลยครับ แล้วนี่คือมีทรัพยากรไหมครับถามก่อนมีทรัพยากรไหม
อะไรนะ
พี่ครับพี่ครับผมขอแทรกหน่อย
พรุ่งนี้เดี๋ยว
คุณเหมยพูดไม่ได้ใช่ไหมครับ
พูดว่าน่าจะต้องรอบหน้า
ใช่ครับคุณเหมยช่วยพูดไม่ได้
ถ้าคุณเหมยพูดไม่ได้
มากเลยครับ
ต้องขอเปลี่ยนครับขอโทษด้วยครับผม
ยากจริง
ผมต้องขอคนที่สื่อสารได้ไม่ผม
ขอเป็นพีทได้ปะ
พีทมาเอาพีทเข้ามา ยิงได้นะถามก่อน
ยิงได้
ชัวร์
ยิงได้
แมนด้วย
โอเคครับงั้นก็ตอนนี้ครบ10หรือยังไหนจากกลุ่ม5ผมหน่อยที่ผมเลือกมาตรงเนี้ย จากกลุ่ม5ครับยืน5คน มา
โอ้โห5คนพอดีเป๊ะเลยเว้ย
เฮ้ยเหมือนเกินหรือเปล่ามันจะเกิน1นะ
เกินหนึ่งมีเกินหนึ่ง
เซนเตอร์ออก อ่ะเราลงครับ โอเค5คนตามนี้ครับ
ที่เหลือผมฝากไปจัดการอะไรส่วนตัวได้เลยครับแล้วก็ขอสักคนสองคน
40ตัว
standby เลยครับ
ไอ้นี่มันกดยังไงนะถ้าไอ้ข้างๆหายอ่ะ
อะไรอ่ะ
ตัวนี้
กด page up ครับกด page up ว่าไงเพื่อน
นี่ๆเอาของให้
เตรียมของมาเร็ว
สี่เพื่อนสี่
40 50กล่องเลย
เฮ้ย
กระสุนเอามาสัก40-50กล่องก็ได้นะพีท
เฮ้ยเพื่อน
โคตรเฟี้ยวอันเนี้ย
คือใช้ง่ายเนี้ย
พี่กระสุน MG พกไปเยอะนะพี่บอกก่อน
สลบอ่ะน่าจะกดเกิดตัวเองมั้ง
เฮ้ยเชี่ย
เห็นตอนนั้นป่ะ
กว่าห้ามต่ำกว่า30บอกก่อนเพราะมันไม่พอกูลองแล้วรอบที่แล้ว
นี่หาไงอ่ะ
ไงก็ไม่หมดเว้ยเขาใส่กล่อง
พี่เรา มาเพิ่มให้หน่อยอีก10กล่อง
มีกี่อันนะเพื่อนมีอันป่ะขอ
SMG เหรอ
เมียเดียว
ใช่ครับ
โหใจมากเพื่อน love ใจมากจริง
ผมหาได้อีกด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวไปหากัน
โอเคเดี๋ยวไปรอชุบ
ที่เหลือคนที่ผมเลือกขึ้นรถครับด่วนเลยเร็วๆ
standby รอชุบให้ไปรอที่ไหนครับ
standby รอชุบรอที่
พี่เฉินครับ
375ครับ375แต่อย่าเข้ามาใกล้บริเวณวงนะครับ375
พี่เฉิน
แต่ถ้าเกิดใครยังไงก็แยกฟาร์มทรัพยากรได้เลยนะครับ
อย่าลืมนะครับถ้าแยกฟาร์มก็ไปเป็นกลุ่มนะไปกันเป็นกลุ่มนะครับ
พี่ไปด้วยพี่
พี่มายังพีท
แล้วมาแล้ว
โจ๊กโจ๊ก
เฮ้ย
พี่เดิม
เชี่ย เฮียก่อนจะเข้าเฮียเป่าอะไรนะ
เหมือนจะมีคนไปฆ่าเราเปล่า
ที่เดิมเลย
มีกลุ่มชายชุดดำสองคน
อะไรอ่ะ
ขี่ม้าอยู่ทาง
เฮียกระเป๋าอะไรนะ
ดูด้วย
456
มีเพื่อนผมให้มา
เอาอะไรมา
มีเพื่อนผมให้มา
เฮ้ยพี่มีแล้ว
เอามาให้ผมพี่เอามาให้ผม
เกียร์มันให้พี่มา
4 4
รับจอดรถไหน
70 ตัวพอแล้วก่อน
ใช่ใช่มีเยอะเลย
จอดรถใต้นี้เลย
อยู่ครับพี่
เอาคนที่ผมเลือกเข้ามาจอดรถตามผมครับ
อยู่ที่เดิมนะ ได้
เนี่ยเคยไปกระเป๋า
ได้
444ครับ444
ผมใช้พกก่อนนะ ลูกซองระยะไกลไม่ work
กระสุนพกมีเยอะเปล่าเพื่อน
ผมเลือกรบกวนมาหาผมหน่อยเดี๋ยวผมจะคุยวิธีการ
เยอะ ลูกซอง37พก20
ขอจุดอีกทีครับพี่
โอเค
เลยปะ
แล้วถ้าจวนตัวเดียวใช้มีดเอา
ผมว่าแยกวอล
ชายชุดดำสองคน
แยกวอลอีกทีได้
เดี๋ยวแยกวอลครับเดี๋ยวแยกวอล
แยกวอลใจเย็นครับรอรวมก่อนรอรวมครบก่อน
ให้มาครบก่อนเดี๋ยวผมจะคุยผมจะไม่พูดลงในวอล
ได้
เนาะ10 คนถูกปะ6 8 9 10โอเค ฟังผมนะใช้วอล เปลี่ยนเลข800เปลี่ยนเลย
เดี๋ยวตรงนี้ออกวอลก่อนนะครับที่เหลือเดี๋ยวคนที่ลงกับผมมาออกวอลก่อน
ถ้าสมมุติตอนจบไอ้ที่ประกาศจบแล้วพวกผมยัง ไม่ลงมาที่วอลหรือเข้าวอลมาให้เข้ามาดูสถานการณ์นะครับ
ผมรออยู่
โอเคไหมมาร์ค
ปั๊มน้ำมันเดี๋ยวผมรอดูให้ครับ
ได้ครับถ้าผมบอกว่าจบแล้วพวกผมไม่เข้าวอลกลับมาครับให้เข้ามาเลย
โอเคครับรับทราบครับทราบครับทราบครับทราบเรื่องครับทราบเรื่อง
ได้ไหมฮัลโหล
ฮัลโหลเช็คได้ยิน
โอเคได้ยินครับ โอเคมาเราจะคุยวิธีการเล่นกันฟังผมนะ อยู่กันครบไหมเอ่ย5 คน5 10โอเคครบ เป็นอย่างนี้นะครับวิธีการเล่นผมว่าเราน่าจะเสียเปรียบเขาเรื่องของ อาวุธปืนซึ่งผมจะใช้วิธีการลุมยิงเป้าเดียวโอเคไหมครับเราใช้วิธีการลุมยิงเป้าเดียวเดี๋ยวสถานการณ์ตามหน้างานเดี๋ยวค่อยๆเปลี่ยนไปตามรูปแบบนะโอเคปะ
ได้ครับ
ได้ครับผม
แต่ผมอยากรบกวนอย่างนี้คนที่ไม่มีลูกซองถ้าเป็นระยะประชิดแบบใกล้จริงๆถ้าเป็นบาก้าโทนี่ ควักมีดอนิเมะเลยนะ
ได้
ระยะประชิดพี่ว่ามึงชัวร์ส่วนที่เหลือเป็นไปได้ไม่ต้องเล่นใกล้ๆเลยครับเน้นยิงไกลแล้วเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าเราจะลุมยิงที่คนไหน
ได้ครับ
ผมจะพยายามระบุตัวตนให้ว่าเฮ้ยคนนี้ใส่หมวกนี้นะใส่หมวกนั้นนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วลุมยิงที่เป้าเดียว
โอเค
ผมวางไว้อย่างนี้ครับถ้าสมมติว่าธงผมสามารถเก็บได้เราเดี๋ยวผมหาจุดเล่นเราได้เปรียบแล้วเราคุมไว้แต่ถ้าในกรณีที่เราต้องฝ่าเข้าไปเอาธงเราค่อยๆแงะแงะแงะเข้าไปเรื่อยๆทีละคน
ขออนุญาตครับเช็ควอลหน่อย
ค่อย
ได้ไหมครับ
โอเค
ฮัลโหลครับฮัลโหล
เป็นไปได้เลือดกอกับเลือดเช็คใจดีๆนะครับเป็นไปได้อย่ายืนปั๊มซีซัวในพื้นที่โล่งๆนะครับเป็นไปได้ถ้ามีช็อตหลบให้หลบหลบหลบแล้วค่อยปั๊มนะโอเคเนาะ
โอเค
ได้ครับได้โอเค
ฮัลโหลไหมครับได้ไหมครับ test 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 ได้ไหม
ได้ยินครับได้ยิน
เน้นยิงอย่างที่บอกเน้นยิงแต่ถ้าพอเพื่อนล้มปุ๊บมีจังหวะเข้าฝ่าเข้าชุบหรืออุ้มออกมาชุบอุ้มออกมาชุบนะครับ
อย่าลืมนะครับอย่าเล่นเยอะเกินไปเน้นเพื่อนด้วยถ้าเพื่อนสลบ
ได้ครับ
ก็ถ้าเวลาเขาบอกว่าถ้าเกิดมันเวลามันเริ่มต้นแล้วเนี่ยคือถ้าเกิดสมมติเราสลบมันจะชุบ auto อยู่แล้วแต่ซึ่งผมกลัวว่ามันจะชุบช้าผมอยากให้เราชุบกันเองก่อนเผื่อว่าจะไวกว่าลองดูแล้วกัน
โอเคโอเค
ได้ครับ
เดี๋ยวผมบอกวอลเดี๋ยวผมบอกในวอลอีกทีโอเคเนาะ
ไม่ต้องกลัวเปลืองของครับไม่ต้องกลัวเปลืองของนะ
เรื่องสื่อสารใน
ไม่ต้องกลัวเสียดายของนะครับ
เรื่องสื่อสารในวอลพยายามอย่า สื่อสารซ้ำๆหลายรอบ
เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ครับเป็นอย่างนี้
เยอะ
ถ้าทุกครั้งจะต้องคุยวอลผมขอเป็นอย่างนี้เอ้ย ผมโดนซ้ายอ้อมหลังหรือเอ้ยโทษนะครับมีคนอ้อมหลังเราสองคนผมขอเป็นอย่างนี้
หรือรู้สึกว่าตอนผมก็จะสลบไปแบบว่ารู้สึกว่ายังไงก็ไม่ทันสลบแน่
ใช่แบบเอ้ยผมสลบครับผมจะสลบครับ พูดเลย ตรงไหนซ้ายขวาอะไรอย่างนี้โอเคเลยตามเลยตามนั้นเลยเนาะ
โอเคได้ครับได้
ผมง่ายๆคือหลักๆคืออย่างที่บอกครับเน้นสื่อสารกันแต่ถ้าจำเป็นขอให้ลงวอแต่ถ้าไม่จำเป็นกดเปิด shouting ตะโกนพูดไปเลยผมไม่สนว่าเขาจะรู้หรือไม่รู้
ใช่
โอเคได้
ไม่ต้องกลัวครับ
ผมขอแค่เรารู้เรื่องว่าเราคุยกันอะยังไงแค่นั้นพอ
ได้ครับ
จะรู้แผนเราช่างเขา
มั่นใจในฝีมือทุกคนครับเล่นเลย
นะครับ
แน่นอนผมมั่นใจว่าพวกเรา
ครับเดี๋ยวจัดให้
แน่นอน
ผมว่าไหวผมว่าไหว
ให้เต็มร้อยใส่ก่อให้เต็มครับ
ผมว่าไหวผมว่าไหว วันนี้ NMG ต้องเคาะนะครับถ้ากดเวลากดรูดพี่รู้สึกว่ายิงไม่ตายนะ
เขาแบบว่างี้เหรอ
เดี๋ยว
จังหวะนั้นอะไรอยู่
คนละ
จังหวะนั้นโอเคเลย
ภาพ
นี่คืออันนี้คือเขาตั้งอันนี้คือเขาตั้งป้อมเราแล้วถูกไหมครับ
มัน
น่าจะใช่ปะ
พี่ไม่ชัวร์ลองดูก่อนปะลองดูก่อนได้ปะ
เนี่ย
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
อันนั้นนะพี่เจงเราตกลงไปด้วย
พยายามเก็บวิ่งไว้นะครับ
ธงอยู่ไหนอ่ะ
การเหนื่อยล้าเราไว้นะครับ
ไม่เห็นธงว่ะ
ธงอยู่ไหนอยู่ข้างหน้าปะ
ไหนอ่ะ
อ้อมไปดูต้นไม้ขวาได้ปะถ้าจะดูข้างหน้า
ต้องอ้อม
ดูขวาได้ปะเนี่ย
ค่อยอ้อมไปค่อยอ้อมไป
ไม่เห็นธงนะ
ที่โล่งนะ
เดี๋ยววิ่งเยอะนะพี่เก็บวิ่งไว้
ไม่เห็นธง
ที่เดียวครับมันจะวิ่งย่อง
ไม่ธงไม่เห็นเลยอะไหนธงอะ
ลองหาธงดูกัน
ใจเย็นนะเพื่อนอย่าไปคนเดียวระวังด้วย
รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
นี่ใคร
ใครอ่ะ
อ้างนี่กล่องอะไรอ่ะ
โอเค
ใช่กล่องธงไหมไม่รู้อ่ะ
รถพวกมันปะ
ใช่เก็บเลย
บาร์ใช่เก็บเลยครับเก็บเลยถ้าใช่
รถใครอ่ะรถใครอ่ะ
ผมให้
เขาปะนั่นอ่ะ
จะรถดิวิชั่น
เดี๋ยวรถดิวิชั่นมันจะรถดิวิชั่นรถดิวิชั่นครับรถดิวิชั่น confirm รถดิวิชั่น
ยิงได้เลยใช่ไหม
ยิงได้เลย
เลยครับยิงได้เลยครับยิงได้เลยครับยิงได้เลยครับมันเริ่มแล้วครับ เก็บได้ไหมครับบาร์
หายไม่
เดี๋ยวผมระวังหลังให้นะครับ
ไม่อยู่ด้านหน้า
เนี่ยผมไปดูผมลงหากาบานะ
นี่มาด้วยก็ได้
อ้อมมานะ
เฮ้ยอ้อมมานะตรงที่เราจอดรถ
ข้างหลังนะครับ
เราจอดรถครับฟังผมนะเราจะเล่นบริเวณหลังตึกนะครับเล่นบริเวณหลังตึกเล่นบริเวณหลังตึก ตายไปสองฝั่งก็ได้ครับแต่ว่าเอาไปเอาอะไรกับบังตัวนะครับเอาอะไรกับบังตัว
เจอปะ
ธงไหมตัวนี้พี่เหมือนไม่เจอธงแต่ธง
หาไม่เจอครับหาไม่เจอครับพี่
ตรงทาง slope ที่ slope เหินนะ
ผมอ้อมไปดูหน้าให้ไหมพี่อ้อมไปตายนะ
รูปไงครับพี่เฉิน
เป็นรูปธงใน map เลยเห็นปะแต่พี่ไม่เห็นไง
เขาระเบิดรถเรา
เขาระเบิดรถเรานะครับ
ปล่อยเลยครับไม่มีผลครับไม่มีผลอะไรปล่อยเขา
เหมือนผมเห็นธงอยู่ตรงรถที่เราจอดนะครับ
ไม่หรอ
มันเป็นขึ้นสีแดงๆอะครับ ขึ้นไปบนฟ้า
บาร์เราต้องกลับ
เราต้องกลับนะ
โทนี่กลับมาร
อก่อนครับรอก่อนรอเล่นพร้อมกัน
อันนี้ชัวร์ไหมครับว่าอยู่ตรงที่ตรงบริเวณรถที่เราจอด
เห็นเส้นแดงๆขึ้นไปครับ
น้ำมัน
นั่นใช่แล้วครับเส้นแดงๆอ่ะ
บาอยู่ไหน
แดงเล็กๆใช่ไหมครับขึ้นไปใช่เส้นแดงเล็กๆอันนี้ใครเนี่ย
ใช่ครับไอเซล่าหุบกลับมาเซล่าหุบกลับมาหุบกลับมาเพื่อนหุบกลับมาหุบกลับมาจะเล่นด้วยกัน
ธงแล้วใช่ไหม
ใช่เห็นธงแล้วครับน่าจะใช่ธง
อันนั้นใน
แต่รถระเบิดนะ
ไม่เป็นไร
เอ้ยผมเจอยิงพี่ดิชั่นมาทางเที่ยวยิงรถ
ไปวิ่ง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 ไป
เก็บธงนะ
ครับได้
เก็บธงฝั่งนี้เก็บธง
พี่ฉันเก็บเลย
นี่เป็นไปได้อย่าปะทะฝั่งหนูได้ป่ะถอยหุบกลับมาได้ป่ะ
ถอยกลับมาได้ไหม
อยู่พี่อยู่
ได้ไหมครับหุบกลับมาเล่นตึกที่เราจอดรถหุบกลับมา
เล่นบนไดไหมเนี่ยบันไดเนี่ย
สองตามผมขึ้นชั้นสอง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 เรามีกำบังเล่นครับขึ้นชั้นสอง
พี่เจมมาดูฝั่งขวาให้นะพี่
ได้บ้านระวังโดนโถมยิงนะพี่บอกก่อน
โอเคพี่โอเคเดี๋ยวถ้าผมใกล้เส้นเดี๋ยวผม
ที่เหลือขึ้นชั้นสองคอยกระจายดูหน่อยครับคนละมุม
ได้ครับได้
จะปล่อยให้เขาตุยหลังนะ
ฝั่งขวา
ให้ผมกันตุยหลังให้
พี่เซครับที่
ฝั่งนี้เดี๋ยวกูกันตุยหลังให้
ไม่ตรงนี้สี่ตัวครับตรงผมอะ
อย่ายืนทับกันครับอย่ายืนทับกันครับ
ตรงไหนตรงไหนเยอะกระจายไปทางตัวนี้หน่อยกระจายไปทางตัวนี้หน่อยช่วยกันยิงคอหน่อย
แบ่งมาทางคุณไม้หน่อยได้ไหมคุณไม้อยู่คนเดียวอะ
บาตรงนี้สี่ตัวพี่ตรงระหว่างรถตรงรถสามตัวครับ
ฝั่งขวามาสองครับฝั่งขวามาสอง
ไปก่อนนะครับเราจะไม่เล่นแบบว่าวันแมนยืนยิงด่วนเขานะครับเน้นลุมยิงนะผมบอกก่อนเน้นลุมยิงนะครับ
รอช่วยสามคนอยู่ไหม
อย่าเฝ้าอ้อมมาครับอย่าเฝ้าอ้อมมาอย่าเฝ้าอ้อมมา
แต่ว่ามันกด F3 ถ่ายกล้องไม่ได้
ฝากกูมาเล่นช่วยกูหน่อยเพื่อน
วิ่งมาเขาวิ่งมาเขาวิ่ง
ช่วยกูหน่อย
นี่ใครครับ
ผม
ไหนวะ
ขอโทษครับ
อย่ายิงผมสิ
ไหม
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยพี่เฉิน
ตาย
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
เพื่อน
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
นะครับชุบหน่อย
ชุบหน่อย
เฮ้ยตรงนี้เราครบผมเลยนะครับเราครบผมนะ
ไอเซล่าอยู่ไหนไอเซล่ามึงอยู่ไหน
ไม่พี่เซโดนชุบอยู่พี่เดี๋ยวผมใช้มีดดักเอา
โอเคชุบเซล่าชุบเซล่า
เหมือนจะเกิดไวเหมือนจะเกิดไว
เกิดเขาเกิดเขาไม่กลับ
มาเล่นมุมนี้กูมึงเอาลูกสองมาเล่นมุมนี้กู
ไวมาก
กลุ่มไหนอ่ะ
นี่กูหน่อย
เพื่อนล้มหนึ่งเพื่อนล้มหนึ่ง
ไม่ต้องเกิดไวไม่ต้องชุบนี่ใช่ป่ะ
มันไวมันไวมันไว
เซล่ามึงถอยมามึงขึ้นมามึงขึ้นมาชั้นสองให้กูหน่อยเร็วๆขึ้นมาชั้นสอง
เพื่อนล้มเพื่อนล้มเพื่อน
บาสลบพี่ใจเย็นใจเย็นอย่าบีบอย่าบีบ
ไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบไปเกิด
ลบไปเล่นเฮียผมจะเล่นตรงเสาตรงนี้ ถ้าสมมติเขาวิ่งบุกมาเรายิงช่วยหน่อยชั้นสองอะแค่นั้นอะ
พยายามใช้
เข้ามาเขามีด
กระสุนเราระวังนะ
ตายครับ
ลงหนึ่งครับ
ใจเย็นครับอย่ายิงเพื่อนอย่ายิงเพื่อนไม่ต้องรีบแอบอ่าที่แอบ
เขาต้องการจะตัดกระสุนเราระวัง
เลยครับ116 วิครับรอ นี้จบแล้ว
เหลือมาก
บาหลัง ยิงหน่อยครับตัวที่เกิดอะตัวที่เกิดยิงไป
ล่วง
ไม่ต้องบุกนะครับไม่ต้องบุกไม่ต้องบุกเดี๋ยวผมจะรอตัด
หนึ่งครับตายหนึ่งตายหนึ่ง
เหมือนว่า รักษาไม่หายนะ
ครับตายหนึ่ง
หนึ่งเขาเกิดหนึ่งเขาเกิดหนึ่ง
ตายหนึ่งหนึ่ง
เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง
มีดมาหลังดูหลังด้วยครับมีดมาหลัง
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
เจร่าเป็นไปได้มึงมาเล่นโคบกับกูได้ไหมยังไงตรงธงมาอยู่ที่กูมึงเข้าใจปะมันไม่ได้วัดผลที่ยิงแพ้ชนะมึงเข้าใจปะมึงถอยมาเล่นชั้นสองกูดิ
กูอยู่ชั้นสองไอ้เพื่อน
ชั้นสองพี่
ไม่พี่มาเล่นบันไดฝั่งกูมาเล่นบันไดฝั่งบันไดฝั่งกูมึงเล่นฝั่งปั๊มได้เออ
ตรงขวาหมดตรงขวาหมด ได้ไม่ได้เดี๋ยวผมปักฉลามรอขึ้นตอนบันไดก็ได้ครับ ลูกซองมานะ
อ้าวทำไมผมไม่ลุกอ่ะ
รอก่อนครับรอก่อน
เดี๋ยวเกิดเอง
อ๋อโอเคโอเค
ไม่ขาดนะ
ฝั่งผมมีคนนึงคนช่วยฝั่งผมมีคนนึง
ตอนเกิดเกาะเต็มไหมครับดูให้ผมหน่อยได้ไหม
อ่ะได้ครับได้
ขาด
ดูให้หน่อย
มีดแล้วนะ
พีทขึ้นมาพีท
พี่บาก้าพี่บาก้าหลังพี่บาก้า
ขึ้นก็ขึ้นเลย
ไม่ต้องวัดครับเดี๋ยวผมวัดให้เดี๋ยววัดให้ รอ
พี่เสียเปรียบนะครับ เพราะว่าพี่หัวโผล่
ได้ครับผม
มันเลือดไหลไม่หยุดใช่ปะ
ตาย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 
ตายหนึ่งครับตายหนึ่งตายหนึ่ง
ไหลไม่หยุดเลือดไหลไม่หยุดใส่เกาะนะครับ ยิ่งโดยเฉพาะเซล่าพีทกับผมนะครับใส่เกาะสวนนะครับอย่าปล่อยเขาขึ้นนะ
ล็อกวันไหนขาดให้เลยพี่ยังขึ้นไม่ได้
ขบวนหนึ่งนะ
ข้างหน้ามาไม่ได้ผมล็อกขาด100%
ล็อกขวาให้อยู่พี่ล็อกขวาให้อยู่พี่จะเอาพี่เอาซ้าย
คนมาหนุนฝั่งผมเพิ่มอีกคน
ไปเดี๋ยวไป
คนหนุนฝั่งผมเพิ่มอีกคน
ไปกำลังไปครับกำลังไป
ผมดักทางขึ้นนี้ให้ เขาจะปีนนะเขาจะขึ้นนะใจเย็นนะเพื่อน
ครับ ถ้ารอบัมขึ้นบันไดอีกเดียวนะเพื่อน
โอเครู้เรื่อง
พี่ตรงข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าช่วยข้างหน้าหน่อย
ฝั่งขวาแย่นะ
ไม่เป็นไร16วิเพื่อนฝั่งข้างหน้าฝั่งข้างหน้าปล่อยเลยไม่ต้องสนใจมาเล่นฝั่งผมก็เอาถอยมาฝั่งผมอู้ไม้หมดเลย
ไม้หมดอยู่หน้า
จบแล้ว
ไม่ใช่ทางบันไดอีกฝั่งนึง
ล่วงหนึ่งครับล่วงหนึ่ง
จบแล้วเพื่อน จบแล้วเพื่อนจบแล้วจบแล้ว
ครับล่วงหนึ่ง
ต้องหรือมันต้องรันต่อวะ
หมดก็จบแล้วนะเพื่อน เวลากูหมดแล้ว เขาก็ประกาศรอก่อนได้ตรงแล้วจบแล้วเพื่อนจบแล้ว
จบแล้ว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 
ระวังรถระเบิดนะ
คนเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
จบแล้วครับ
คนเยี่ยม
จบแล้วครับจบแล้ว
จบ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 
หลบมุมไม่ต้องไปยิงวัดเขาเลยครับมันจบแล้วมันจบแล้วมันจบแล้ว
ยกมือแล้ว
โอ้โห
มาไม่ถึงเลย
เยี่ยมมากครับคุณเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
กว่าเราจะมาถึง
ไป
ผมไม่ได้ยิงคนแบบนี้มานานแล้วคุณเฉิน ดีขึ้นเยอะเลย
โอ้ครับเดี๋ยวผมชิงพื้นที่พรุ่งนี้ต่อแล้วผมจองไปแล้ว
โอเคได้จัดไปครับโอ้ยโคตรมันนะ
โอเคครับ แล้วกลับบอลเดิมเราเลยกลับบอลเดิมเราเลยครับ
หายไหมครับ
ฮัลโหลเช็คเช็ค
ครับว่าเราครบ10 คนไหมมีใครตกหล่นหายไปไหม
ครับได้ครับ
ครบครับพี่ครบครบครับ
เชี่ยพี่เอาตรงๆป่ะ
ครบครับ
มีลำเละเลยพี่เฮียกูลืม
หาเรื่อง
ตอนถือมีดอ่ะลืม
หาเรื่อง
ชนะทุกคนชนะครับ
มึงอย่าลืมดิเพื่อน
เออมันลืมมาดิ
มึงโดนแสงเหนือเรียบร้อยนะบอกให้
เอารถมารับเบิดได้ไหมเอารถมารับเบิดได้ไหมครับตกปั๊มรถเราโดนระเบิด
ว่าอยู่ไหนนะ
ได้ลอยครับ
ซ่อมไหมพี่
ตรงปั๊มใช่ไหมครับ